สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูปราสาทโบราณนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อว่าปราสาทเอาโลนะครับ สร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 7 นะครับ ห่างจากนครวัดประมาณ 30 กิโลนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ อยู่ในจังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชานะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ปราสาทอยู่ในป่าในดงนะครับ นี่ครับ ปราสาทโบราณนะครับ ปราสาทอยู่ในบริเวณนี้นะครับ มี 4 ยอดนะครับ แต่ว่าพังทลายนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวปราสาทนะครับ อันนี้สร้างด้วยทมอใบเกรียมนะครับ หรือว่าหินศิลาแลงนะครับ นี่ครับ ก็พังทลายนะครับ เนี่ยตัวปราสาทนะครับ ยอดไม่มีนะครับ อันนี้น่าจะเป็นซุ้มประตูนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเสาเพชรนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ยอดที่ 1 นะครับ อันนี้ยอดที่ 1 สร้างด้วยหินศิลาแลงนะครับ ยอดที่ 2 นะครับ สร้างด้วยอิฐเผานะครับ นี่คืออิฐนะครับ อิฐเผานะครับ เป็นอิฐแดงๆนะครับ ยอดไม่มีนะครับ พังทลายนะครับ นี่ครับ ยอดไม่มีเลยนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดนะครับ ฐานโยนีนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็จะมีศิวลึงตั้งอยู่นะครับ แต่ว่าหายไปนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือฐานโยนีนะครับ นี่ อันนี้ก็ฐานโยนีนะครับ คือฐานโยนีเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ตรงกลางปราสาทนะครับ เนี่ยอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็จะมีการขุดหาของหาสมบัติ แล้วก็มันจะกระจายลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยปราสาทอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงกลางก็จะมี ตรงกลางเนี่ยก็จะมีฐานโยนีนี่แหละครับ นี่ครับ เขาวางตรงกลางแล้วก็จะมีศิวลึงวางอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าศิวลึงหายไปนะครับ ผุพังนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือประตูนะครับ ประตูยังอยู่นะครับ อันนี้คือยอดกลางน่าจะเป็นยอดใหญ่ที่สุดนะครับ นี่ครับ ยอดใหญ่ที่สุดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทับหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ยอดตรงกลางก็ยัง ประตูก็ยังเหลืออยู่นะครับ ประตูนะครับ นี่ อันนี้ก็จะมีบันไดนะครับ ไปดูด้านในนะครับ ด้านในก็จะมีฐานโยนีใหญ่มากนะครับ นี่ครับ ใหญ่มากเลยนะครับ นี่ โอ้โห ดู เนี่ยหลุมอยู่ตรงกลางลึกมากนะครับ ก็จะมีฐานโยนีนะครับ นี่ครับ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับ ตรงกลางเนี่ยก็จะมีศิวลึงค์นะครับ แต่ว่าหายไปแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โห เนี่ยเกือบตกเลยนะครับ ลงลึกมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยอดกลางนะครับ อยู่ตรงกลางเลยนะครับ ยอดที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะมีสระน้ำใหญ่มากนะครับ นู่นเลยนะครับ บริเวณด้านข้างนะครับ นี่ครับ ยอดสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ ซุ้มประตูก็ยังเหลืออยู่นะครับ ซุ้มประตูนะครับ ยังเหลืออยู่นะครับ นี่ครับ เสาเพชรนะครับ เสาเพชรก็จะอยู่บริเวณหน้าประตูนะครับ ตรงนี้นะครับ โอ้ ประมาณตันหนึ่งนะครับ อันนี้ซุ้มประตูนะครับ พังนะครับ เนี่ยมันพังตรงนี้นะครับ นะครับ สร้างด้วยอิฐเผานะครับ คือบริเวณด้านข้างก็จะมีปราสาทสร้างด้วยอิฐเผา แล้วก็ซุ้มประตูก็จะเป็นหินทรายนะครับ ตรงกลางก็จะมีปราสาทอยู่ เขาใช้สร้างใช้อิฐสร้างเหมือนกันนะครับ อิฐนี้นะครับ เขาใช้อิฐนี้สร้างเหมือนกัน แต่ฝั่งนู้นนะครับ เขาใช้หินศิลาแลงนะครับ สร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 7 นะครับ ชื่อว่าปราสาทเอาเหลานะครับ อยู่ภาคตะวันออกของนครวัดนะครับ ห่างจากนครวัดประมาณ 30 กิโลนะครับ โอ้ ดู นี่ครับ อยู่ในป่าในดงนะครับ นี่ บริเวณด้านข้างก็จะมีสระน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ มีสระน้ำอ้อมปราสาท เขาเรียกว่าคูน้ำนะครับ นี่ครับ ปราสาทอยู่ในป่าในดงนะครับ นี่ ก็โอเคนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ